มันแซ่บ
ส้ม เผ็ดหวานเค็มในเวลาเดียวกัน
อันนี้เป็นของกินลิ้น สบายดีสบายดี
สบายดี สบายดีกันเมิดทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วเนาะที่ช่องลี่สาวลาวล้องชานเนาะทุกคน มื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ดคลิปกินเมี่ยงสลองกองไม้เนาะทุกคน มื้อนี้เราก็สิมากินเมี่ยงแล้วก็สิอัน
เมียง เมียงเขา
เมี่ยงข้าวอ่ะ
มื้อนี้เอามาเฮ็ดอยู่เวียงจันทน์เนาะทุกคน คิดแล้วนี่กินอยู่ล้องชานมื้อนี้ก็เลยว่าเอามาเฮ็ดอยู่ที่เวียงจันทน์เนาะทุกคน
มา
นี่แหละหน้าตาจะเป็นจังซี่เนาะเมียงเขาเมียงเมืองหลวง
แล้วก็เครื่องอันนี้เราก็มีมักเผ็ดมักเฟืองแล้วก็
ใส่เดี๋ยวจะให้เบิ่งชัดๆเบิ่ง
อันนี้แม่นเด้อก็
เอทุกคน จะมีอันหัวสีไข่แล้วก็ อันใดก็หัวหอมบัวเกียว แล้วก็เขียบ แล้วก็มะเขือแล้วก็มะเฟือง แล้วก็ใบอีเลิศแล้วก็ อันใดก็ผักสลัด
สลัด
อันนี้ก็เป็นข้าวที่เฮาเกี่ยวแล้วแล้วเนาะ นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวจะมากินกัน เดี๋ยว
มื้อนี้เฮาก็สิมากินเมี่ยงแล้วก็สิมาลองกล้องไม้เด้อเนาะทุกคน
ตั้งกล้องก่อน
ถ้าเป็นแนวใดเสียงบ่ชัดหรือว่าภาพบ่ชัดก็คอมเมนต์บอกให้เด้อทุกคน ตอนนี้เฮาอยู่ที่เวียงจันทน์เนาะฮ้อนหลาย
แม่น้อย
อยู่เวียงจันทน์นี่ฮ้อนเนาะทุกคน
เมยเอิ้นแม่ไปกินมากินมาไหม
อยู่ล้องชานก็ฮ้อนคือกัน
ฮ้อนแห้งทุกคน มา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 กินนำกัน แม่อยู่หันเอิ้นแม่มากินไป กินแมง อันนี้สลัดที่ซื้อมาเนาะ
สลัดกรอบอ่ะนี่
เฮ็ดอันนั้นคือสิแซ่บ
บ่คือสลัดบ้านเฮาแน่เนาะ
ช่วงนี้สลัดค่อนข้างว่าขาด เอิ้นแม่มากินไว้ไหม <laughs>
มาเล่นก่อนนะจะกินได้ก่อน
อืม
ได้กินน้ำรสได้ไหมจะได้เผ็ด
มา พี่มาสิกินนะ มาไว้ มานั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
อันนี้เห็นแต่เขาเจ้าเฮ็ดขายเนาะ
เขาจะเป็นคำ
อันนี้นะเมียงนี่นะ เฮ็ดเป็นคำเป็นคำจ้ะ
นั่งนี่ นั่งนี่
นี่
เออ เออไปเดี๋ยวเด้อ
นี่
ไป ตีลังกาโอ้โห
นี่ทุกคน
มะเผ็ดมันทึกลมแล้วบกรอบละ เอาไหมเอา เอ๊ะเอาใส่ผักได้ปะ บอกไม่ซื้อนี้ได้ปะ เนี่ยทุกคน
แซ่บ
ดูได้กินข้าวแล้ว อืม อืมเนื้อพันธุ์ อืม
ถ้าผู้ใดสิเอาไปเฮ็ดตามก็สามารถเอาไปเฮ็ดได้เลยเด้อทุกคนข้าวตัวนี้แม่นเฮาใส่จากข้าวที่เฮาแบบ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวที่เฮานึ่งแล้วเอาไปตากหั้นน่ะเอาบ่เฮาบ่จำเป็นเอานึ่งแล้วไปตากเลยก็ได้เอาข้าวตัวที่เฮาเลือกกินหั้นน่ะ
นึ่งก่อนเอาไปตาก
แต่เอาไปตากแห้งมาแล้วก็มานึ่งอีกว่ะ
อืม
มันนึ่งมาตำเลย
บ่ อันนึ่งข้าวสุกเอาจั่งซี้ซะนึ่งข้าวสุกแล้วแล้วเอาไปตากแห้ง นึ่งข้าวเหนียวนะไปตากแห้งแล้วก็จนมันแห้งแล้วก็ ให้มันเป็นเม็ดเม็ดไผเม็ดมันแล้วเราก็
มาตำ
เอามาตำบ่แม่นเอามาตำเอามาคั่วให้มันกรอบก่อน แล้วก็เอามาตำ ตำแล้วบัดนี้เราเอาไปเกี่ยว
อุ้ย
เกี่ยวน้ำตาลแล้วแล้วก็ เอาข้าวนี่ลงแล้วก็เกี่ยวจนอันมันอันนี้มันได้ที่ เดี๋ยวอัน เบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเลยเนาะ อยู่อัน
เอาลงแล้ววะ
ยัง
เออถ้าไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดที่ช่องน้องรจนาล้องชานเด้อทุกคน
อันนี้มันนัว
อืม
เมี่ยงข้าวกินว่าขนมอมก่อนนี่
<chuckles>
เวลายั่วหลานกินข้าวต้องยั่วว่าขนมอมเท่านั้น <laughs>
อืมกินเบิ่ง กินเบิ่ง
แล้วแหละ
คือเซเดอร์เอ้า
นี่
<chuckles> ไปวะ แม่นหยัง มันฮ้อนไหม หึ
บ่นอนเลย
เปิดตัดผมทำไม
เอื้อยนี่นะ บ่มี
แซ่บ
<chuckles>
มื้อนี้จะได้เกียร์นี่เองมื้อนั้นเกียร์นี่มันเข้ากันแน่ แถวบ่เนาะ
ซื้อกล่องเด้อน้อยให้แม่
ข้าว
กินข้าว
ได้กินข้าวแล้วไม่น้อย
กินข้าวบ่มื้อนี้ ให้แม่มาป้อนเนอะเอาเยอะเนาะ
<laughs>
ยากคิดตัวบ่หรือว่ายากแท้บ่
อาเจ้า
อาจ้า
เอาย่อ นำด้วยมักเผ็ดแห้งมีรสส้มๆเผ็ดๆเค็มๆเด้อกินอันนี้
เค็มเค็มเค็มหวาน
อืม
นี่ขนมอมอ่ะ
มักเฟือง
ๆอืม
นี่ก็ใส่วันนี้
อยากใส่ก็ใส่แล้วแต่ผู้มัก
บ่มัก
เฮ็ดหยังสิแซ่บ
อืม
มันยัง
ไม่แจ้
แค่น้อยอ่ะ
ไม่ใช่น้อย
นี่
แม่มันแค่น้อยบ่
อืม
อืม
อิ่มข้าวได้กินข้าวเอง อันนี้หอมบัวเกี่ยวเนาะใส่ให้มันแซ่บ
ส้มเผ็ดหวานเค็มในเวลาเดียวกัน
อันนี้เป็นของกินลิ้นแม่นไผมักก็สามารถไปเฮ็ดกินได้มันบ่ได้ยากแล้วก็
กินขน
บ่ได้แพง
ม
มักเผ็ดนี่นะเฮาอั่นจืนให้มันกรอบมันแซ่บ
อืมอืม มันอยู่เอ้ย
มาอยู่ มัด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 
มอดไหมมอดมอด มอดไหม
เสียงลงลูก
<laughs> หลานเปิดเพลง
มาเอาเสียงลงดิเสือแม่พวกให้ลงลูกเอาลงนะ
มันอยู่เสียงลงไหม
เออเอาลงแม่ลงมาเอาเสียงลงได้คือแอมพอได้ยินบ่ มาไหม เออ ตอนตกเนาะ เอาเสียงลงแม่เป็นถ่ายคลิปอยู่แม่เป็นเดินใส่กันเลย
อืมแซ่บ
เสร็จแล้วมานั่งก่อนนั่งก่อน ไม่ได้อุ้มขึ้นมา
อืม
มาหมุนขึ้นไปเลย นั่งใกล้ที่จะนานนี่มะ โอ้ยขึ้นเอ็มจะไปขึ้นใดเนาะ
อืม อืม
<laughs>
เอา
คืออะไรอ่ะ
อืม
นั่งลง
คือเนี่ย
ลงมา
ฮ้อน
หมดแล้วปะ
อากาศฮ้อนทุกคน ฮ้อนคืออยู่ล้องชานเลย
อืม
อันเดียวกันเลย
ฮอนซอนที่
อืมไอ้ฮ้อนลม
อืม
เข้ากับหยัง หึ กับยอ
ตอนนี้
นั่งลง
บ่ฮู้ว่าแม่บางสิเป็นจั่งใดเนาะอยู่ลองซาน
มาเวียงได้3-4มื้อ3มื้อ
นี่แม่ขึ้นนี่มันคือบ่ห้าก่อน
นี่ก็วันที่ 21
อะไรที
คอยเด้อเมยเด้อ
อ่ะ
อ่า อีหมอยนี่
ยังมาขี้อู้นี่ มานั่งไง นั่งพักนั่นไป เออ ซื้อเลย คักก็เจนี่นะ โอ้ตายคือหลายคนมันสิบ่ฮักว่ะ <laughs> เอากินข้าวใส่ บ่ฮักดอกคันฮักแม่สิซื้ออันใหม่มาให้กินข้าวนะ เออบ่เตะไว้ ตั้งยังบ่ได้แตะ
อืม
โอ้ยแต่มันอยู่กันฮักโคตร
<laughs>
อันนุ่งกระโปรงคืนมือกับกันอยู่กันที่หน้าโคตร
อืม ตลาดนี้ก็ไปแล้ว
นี่คืออะไรเนื้อโบ
เนาะ
เนื้อโบ
ยังอยู่แคมทางแล้วทุกคนอาจจะได้ยินเสียงรถทุกคน
ใครนะ
<laughs>
ลูกระวังลูกก็เกิดไหม
กินได้เดียวก็อิ่มอ่ะอันนี้
อืมเขา
สอง พลังดี
เฮ็ดน้อยเดียวเลยนี่มันเนอเอาน้ำเซอร์จะแห้งเนอขึ้นเนอขึ้น
เรื่องเล่า
มันเขาเจ้าเฮ็ดขายเขาได้กำไรเลย
อืม
เรื่องเล่า
6คำ 5,000
ผีกระสือ ใช่ปะ ให้เกินแม่ เออแม่สิว่าให้เอากดอีกวันหนึ่ง กดอีกวันหนึ่ง เรื่องเล่ามึง เรื่องเล่าผีกระสือ
<laughs> จำเพาะมันอยู่ไปนอนเมื่อคืนนี้มันเว้าเนี่ยนั่นแหละ
เรือยานเหรอ
<laughs> อืมบ่ได้ย้าน
อันนี้มันเรื่องเล่าเรื่องเล่าเรื่องเล่า กินไม่ใช่กินแม่จะขโมยหัว
บ่ได้เฮ็ดไปขายตลาดบ้านเรา ตอนเช้า
ไอ้น้องนั่ง
อืมแต่
ไอ้กินข้าวก่อน
อืม กินได้น้อยเดียวอิ่มคน ถ้ากินผักแลกินข้าวแด่
ให้น้องเบิ่งหนังอยู่
อิ่มอะ
เอาข้าวใช่ไหม
เฮ็ดนี่อั่นน้อยเดียวนะทุกคน
โอ้ย
ประมาณ2กรัม
ทำไมเหนื่อยจังในกันนะอันนี้จานดีป่ะ
อืม
แล้วจึงปอนได้ลีมันบอกกิน เบื่อหนังนะ
เว้าซื่อๆบ่กิน
อืม เป็นทำ
อืม
แซ่บอีหลีนี่ แต่ว่าผักสลัดนี่
<laughs> กินเลย เป็นจังเด้อ พันมึงดูเอาเด้อเสื้อแดง
แซ่บ นี่ เอาใบงามๆนี่เนาะ อันนี้เอาออกบ่มัก เจียวกระเทียม
บ่แม่นหอมบัว
เจียวหัวหอมบัว ซีไคร้ มักเผ็ด
บ่เผ็ดก็มักเผ็ดอันนี้
<coughs> บ่เผ็ดก็บ่ใส่หมด มักเฟือง พุ่นพุ่นเป๊ปซี่พุ่น
โอ้
นี่หมดละ นี่เท่านี้แหละ
กินกับแซ่บกับแซ่บ
มักเฟืองละกะนี่
ถ้าเป็นโคแดงเตรียมเบิ่งเด้อสิเป็นโควิดเด้อ
ข้าว
เอว
สิหีบกินแล้วหีบกินอันอัดคลิปอันนี้แต่ก็หีบผ้า
นี่
กิน กิน
นี่เด้อ
กิน
แซ่บแซ่บ
เบิ่งเอาไม้มาเคาะมึงไปมาสุกบ่
นี่
บ่ไม้อยู่กองตีนนี่ บ่สุกบ่พาเด้อ มาหามาค้าขายทางไหน
เฮ้ยเขาก็อันเจาะบอนเธออันนั้นอยู่ เขาก็เจาะบอน
สุกแล้วสุกแล้ว
ครับ
นี่เนาะทุกคนยังบ่ได้เลย
อู้ยังกรอบนอกนุ่มในเลยคุณ
อ่ะน้องรสซิมแบบนี้
อิ่ม อุ้ย ทุกคนถ้าไม่ไปเฮ็ดขายนะได้กำไรดีอันนี้นะ
อืม
มันบ่ได้เปลือง สมโพเขาจะเฮ็ดขายเข็มทอง อันหนึ่ง5,000
ยินว่า
มี6 อัน
มันสิกินเอาเผ็ด
มี6อัน
อยากกินอันนี้
โอเคโอเคโอเคแม่ป้อนให้
อีเมยนะเห็นอันเดยวผ่านตาบ่ได้จักหน่อย
<coughs> ล้านๆก็ได้
เนี่ยเนี่ย
คันว่าเห็นเป๊ปซี่กับเป๊ปซี่นั่นแหละถ้าเห็นขนมแล้วก็เปลี่ยนไปอันเว้าอันมือ
เนาะ เรือบ่คนงามเนาะ
อันนี้เคียบหมูเนาะทุกคนอันนี้แล้วแต่ผู้มักสิใส่ ฮ้อนแฮง ส่วนหลายเขาเจ้าอัน เฮ็ดห่อขายอันผักอีเลิศ
<laughs> อืม ผักอันนี้มันแพงดิผักสลัดนะ ช่วงนี้มันแพง เป็นยังไง
ส้ม หวานเค็ม นัว
ในเวลาเดียวกัน
เหมาะกับเฮ็ดกันของกิน
อืม อืม ดำๆแน่หน่อยนึงเนาะมันก็เป็นอันนี้แหละ
บ่
อันนี้
อันนี้
เผ็ดเด้อถึกน้องเด้อมีอยู่เด้อ
แล้วแต่ผู้เกี่ยวน้ำตาลก่อน
แม่นละ
แล้วแต่ผู้มัก
เออ
อันนี้เกี่ยวน้ำตาลกับไม้
<laughs> สมพอบ่แปลกเลยเนาะเบิ่งซี่กะฮู เหมือนคนทำเลย
<laughs>
<laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยว stop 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 โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะขอตัวปิดคลิปกันเนาะทุกคน เพราะว่าคลิปนี้ก็มาลองกล้องใหม่ถ้าภาพบ่ชัดหรือว่าเสียงบ่ชัดอีหยังก็คอมเมนต์บอกเลยเด้อทุกคนหรือว่าชัดขึ้นบอกใครกลัวโทรศัพท์ถ่ายบอกก็คอมเมนต์บอกได้เด้อทุกคน
อืม
เดี๋ยวเราจะขอตัวปิดคลิปก่อนเนาะคลิปนี้ก็มากินเมียงสลอง กองไม้
กองใหม่
ลองกองไม้เลยเนาะ
แม่น
ถ้าใครมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เลยเด้อทุกคน
เอา
แล้วก็อย่าไปลืมไปติดตามซองน้องรจนาลองสารในเด้อทุกคน
อ่ะลอง
เดี๋ยวน้องลี่สิขึ้นลิงก์ซองให้เนาะ
นี่เอาลูกอ่ะ มันนี่แมงโก้
ตอนนี้พวกเราก็ จะขอตัวกินเมียงตืมอีกจักหน้อยละก็สิพอแล้วเนาะเริ่มอิ่มแล้วเนาะ
แม่น
โอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบาย